แม่จ๋าเอวอยู่ใส่นอก เดินนางเด้อเดินนางเดินนางเด้อเดินนางเด้อ เดินนางเด้อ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  เดินนางเด้อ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  สาวโคราชเต้นท่านี้ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหม ใครนั่งเก้าอี้ยืนเลยยืนเลย ใครเต้นได้คนละพันไป พร้อมไหม เอาสิลูกเอาสักท่าดิ ทางหน้าเรามา ไหน โอ้สุดยอดเลยนี่ ขอสักสองคนได้ไหมโคราชดิมา มามามา ปรบมือเลยครับผม นี่ โอ้โห ทดสอบดิ เดินนางเดิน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  โอ้โหจริงจริงเลยเชียว ยืนพี่ยืน เต้นคนเดียวไม่สนุกแล้วเอาสักคนมีไหม ได้คนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งมีไหม นี่ มาพี่มา มาเหอะ มีสักคนไหม ใครพี่เสื้อเขียวเหรอ มาเลยเอาขึ้นมาเลย เอาปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย โอ้ยถามชื่อก่อนนะพี่ชื่ออะไรนี่ ฮะ
สายเล่
สายเล่ โอ้คือไม่ค่อยได้พักเลยใช่ไหมไปเรื่อยๆโอ้ย พี่เอาตรงๆนะทำไมพี่ยิ้มสวยแท้วะ โอ้โหใส่ไข่ก็ฟรีไป ครับผม อะไรนะ
จำเมียไม่ได้แล้ว
เราได้กันแล้วนี่
ได้กันแล้ว
เอ้า
อนันตพันธ์ที่โคราชที่คอนบุรี
อนันตพันธ์ที่คอนบุรีได้เสียกันแล้ว เรียบร้อยแล้วด้วยโอ้
เดียววันนั้นอ่ะ
ค่าตัว1,000เราไปเผลอตอนไหนเนาะนี่นะ พี่ชื่ออะไรนี่
เจ้ยไงจำเจ้ยไม่ได้
โอ้จำเตยไม่ได้ เจ้ย โอ้เจ้ย นี่อีเจ้ยนี่ โอ้ไหนดูใกล้ๆนี่ โอ้ไม่ใช่เจ้ยดอกนี่ อันนี้มันย่าเจ้ยตัวนี่ เอาสักนิดนิดเจ้ยนี่ เดินนางเด้อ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  คือท่านี้เลยนะคุ้นๆอยู่เนี่ย เริ่มคุ้นแล้วล่ะท่านี้ เออมากับใครเจ้ยมากับใครวันนี้ ทำไง โอ้เอาหน้าไม่พร้อมโอ้ยปรบมือนะครับผม เออ ขอบคุณครับขอบคุณมากอันนี้เป็นแฟนคลับนะฮะขอบคุณมากนะครับนานๆเจอกันทีแต่คนนี้น่าสนใจจริงเชียวมาจากไหนนี่มาจากไหนโอ้โห พี่ ขอโทษนะพี่ พี่ถ่วงอะไรมาโอ้โห แน่นเปี้ยเลย โอ้ย หน้าแรงทำไมมันลูกโตแท้ พี่เป็นคนที่ไหนนี่
จระเข้หินค่ะ
โอ้คนจระเข้หินกัน